ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนครับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนล มื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาสำรวจราคางัวราคาควายที่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วครับ บ้านสมหวังชาแนลเดินทางมาไกลนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่บ้านสมหวังชาแนลเดินทางมาตลาดนัดนี้นะครับ ก็เคยเบิ่งนะครับน้ำคลิปของยูทูบเบอร์ต่างๆเพิ่น ก็สนใจแหละครับ สนใจอยากมาเบิ่งมาชมบรรยากาศกับบ่ผิดหวังแหละครับมาแล้วนะครับคือคักอีหลี งัวควายหลายอีหลีนะครับ งัวควายหลายนะครับหลายอีหลีแน่นนะครับรถล่าหลายอีหลีนะครับ คึกคักอีหลีครับ บ่ผิดหวังอีหลีก็ สิพาพี่พาน้องสำรวจไล่โตแล้วครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรแฟนคลับแฟนเพจนะครับ ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งให้บ้านสมหวังชาแนลนำแน่ครับเพื่อเขาสิก้าวเข้าสู่ 5,000 sub นะครับ 5,000 ยอดผู้ติดตามไปนำกันภายในเดือนนี้นะครับ บ้านสมหวังชาแนลก็ตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่า อาจจะถึง 5,000 sub แล้วครับ <laughs> ก็คงสิได้รับ แรงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรแฟนคลับแฟนเพจนำนะครับ ช่วยกันแชร์หลายๆนะครับ เพื่อสิได้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ ครับก็มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องออกสำรวจไร่โตนะครับมาเช้ามื้อนี้อากาศแจ่มใสดีแหละครับท้องฟ้าแจ่มใสดี มื้อนี้ตรงกับวันที่ 23 เมษายน 2565 นะครับ เป็นเช้าที่อากาศดีนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกอยู่บ้านสมหวังชาแนล2รอบ3รอบแต่ว่าสนามเพิ่นบ่ตกหรอกครับเบิ่งพื้นดินแห้งอยู่คือสิบ่ตกนะครับ ก็หลายอีหลีครับงัวควายมีทุกสายสายขุนงัวผู้งัวแม่ นะครับแม่ลูกนะครับหลายตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรมันก็เปิดทุกวันเสาร์แหละครับ วันเสาร์นะครับสัปดาห์ละวันเสาร์แน่นอีหลีแหละครับ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิย่างได้บ่สิคอยย่างเข้าไปแหละครับคอยไปสัมภาษณ์เพิ่นโม่สิเข้าไปได้บ่ยากอีหลีมันแน่นนะครับ แน่นอีหลี ย่างแหละครับย่างเข้าไปบ่ฮู้ว่าสิแทรกโตเข้าไปได้บ่มันหลายแหละครับ อ๋อพอย่างได้แล้วครับ พอย่างได้
ใต้ได้เสีย
ฮะ ซาโลเล่บ่
เจ้าเล็กทั้ง
เทิงบามันซาโลเล่เทิงบามันซาโลเล่สองแม่ใหญ่
สองไม่ไง
นี่เนาะบักใหญ่นี่เนาะกับแม่นี่เนาะ
บ่
ฮะ
นี่อีแดง
บ่สิใส่ตัวนี้ก่อนนี่ตัวนี้ซาโลเล่มีคนสนใจอยู่เด้นี่
บ่
ซาโลเล่คนมักหลายอยู่ เล่เอาไปใส่พอดังๆนี่ได้ลูกมาแต่ว่าโค้งจังหน่อยเนาะเอาไปใส่หญ้าเนาะเปิดเท่าใดเล่แม่นี่
ราคา25,500
ว้าย 25,500 เบิ่งคักๆกันน่ะเอาไปใส่หญ้ามันโตบ่หน่อยเด้นี่เนาะ ตัวนี้ล่ะตัวกลางล่ะ
ตัวกลางนี่ว่าจะได้55
55อันนี้ 25,000
ครับผม
25,000โอ้บ่ธรรมดาเด้ครับใหญ่อยู่เด้นี่เอาไปใส่หญ้าอ้วนขึ้นมานี่บ่ธรรมดาตัวนี้ 55เล่คือกันแต่ว่าเล่สีนวลๆเนาะบักใหญ่
ครับผม
โอ้ยใหญ่อีหลีแม่นี่นะ แม่ ปาดแม่บามันเท่าไหร่นั่น ฮะ65ท้องอยู่บ่ อ๋อผ่านแล้ว2รอบท้อง65ปาโทนะครับ แม่บักใหญ่สูง ความสูงเพิ่น150แล้วครับ150แม่บักใหญ่ แม่สาวอยู่บ่นี่ แม่สาว60 60 65
65ครับ
65ป้าโทแม่สาวบักใหญ่เบิ่งหน้าตาเพิ่น
หน้าตาดี
โบดแล้วครับขาดำนะครับ
สีสันดี
สีสันดีแดงจึงครึ่ง65เพิ่นเปิดไว้ นะครับงามดีอันนี้55อันนั้น25 โอ้ครับผม
25ครับ ตัวนี้
เท่าไหร่
55ตัวนั้น 65
55อันนั้น 65ไล่ลำดับลงมา65 55 25 3แม่บักใหญ่แม่ใหญ่อีหลีของเพิ่น65ลานาซื้อน้ำพาน2รอบใส่ก็พอได้หรือโค้มโต
ครับผม ไอ้ สมพอ
พอโค้มโต
ครับ
โอ้พอโค้มโต
อุ้ยอย่าบอกม้วนนี่เขาประกวดได้ม้วนตัว
โอ้งามอีหลีของเพิ่นอยู่ครับนี่งามพอต่อรองเพิ่นต่อรองได้อีกต่างหาก
ได้อยู่ครับ
น่านเอาเบอร์โทรมาบาดนี้
062
062
127
127
1325
1325มาจากไสน้อย
พออุดม
พ่ออุดม
ย่างซุ่มหน่อย
ย่างซุ่มหน่อยศรีสะเกษอุ้ยมาบักไก่อย่าได้เอาเมื่อเด้อให้มันหมานเด้อให้ได้ขายเบิดทั้ง3ตัวครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณหลายๆมาจากบ้านสมหวังชาแนลกดไลค์กดแชร์ให้แน่กดติดตามให้พร้อม
ครับผม
<laughs> ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> เอาเบิ่งแม่สาวกันนะบัดนี้แม่สาวเด้อครับนี่เนาะ แม่สาวหน่อยเนาะสะดวกให้ข้อมูลเนาะมาจากไสเนาะครับ
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนี่เนาะจากสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดแม่สาวหน่อย จุดเด่นเพิ่นคือเง่าแหละครับเง่าอาดหลาดเลยนะแต่นอกตรงขาหนางามดีครับ เครื่อง น้ำไตเพิ่นกระชับดีนะน้อมซีเต้าเครื่องดำแหละครับ เครื่องดำดีสูง คือสูงแต่เนาะแม่นี่เนาะ สูงเกินเทินเลยครับแม่นี่140เท่าไรเหลือเดี๋ยวเด้อ148เกือบ150เครื่องดำหางามเลยครับ งามดีครับเปิดเท่าไรเนาะแม่สาวนี่ครับ
42
42เปิด42บุ้ยแม่สูงเกินเทิน148เกือบ150เครื่องดำดี42มาจากไสก็ครับ
จากสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมินี่ถามเพิ่นแล้วลืมซ้ำ <laughs> จากสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดห้วยบ่แม่นเพิ่นสิเป็นสันแล้วบ่นี่โอ้ยสีพร้อมผสมแล้วตัวนี้ เปิด42บ่ฮือ42เท่านั้นนะครับฝากเบอร์โทรนี่ครับ เบอร์โทร
080 ครับ
080
596
596
6294
6284ครับมาจากสุวรรณภูมิ42เพิ่นเปิดไว้แม่สาวสูงเกินเทินพร้อมผสมแล้วครับเอาแม่ลูกอีกเนาะนี่เนาะ โคมนี่อุ้ยลูกเพิ่นคืองามแท้นอนนี่ ลูกพ่อใดเนาะครับนี่
พอธรรมดาครับ
พอบ้านเฮาบุ้ยกับน้ำไตเพิ่นกระชับดี ลูกพ่อบ้านๆแต่ว่างามแหละครับปานพ่อดังเลยลูกเบิ่งหน้าตาเพิ่น
เอาแตะลูกก็ขาย
สีแดง
เอาแตะลูกก็ขาย
โอ้เปิดลูกกับเปิดเท่าไหร่เนาะลูกเพิ่นนี่
เปิด45ครับ
45แม่สาวน้อย
ได้ 8 เดือน
ลูก8 เดือนป้าโทษเบิ่งไทยเนี่ย ถ่ายเพิ่นหางงามเครื่องดำเครื่องดีแหละครับหางยาว สีแดงจัดเลยครับสีแดงจัดใส่ก่อน
บ่มีดังครับ
บ่มีเลยเนาะแดงจัดดีเนาะ สุดยอดอีหลี ความสูง โดยประมาณซื่อๆได้อนี่137โดยประมาณนะครับ อาซียังก่อนนี่
45ครับ
45เพิ่นเปิดตะลูก
ต่อได้
ต่อได้อีกนี่แม่เพิ่นบักใหญ่ แม่บักใหญ่ ม่านแล้วบ่นี่
บ่ครับ
บ่ทันทองเนาะบ่ทันทองเปิดเท่าใดเนาะแม่ใหญ่นี่
เปิด 50,000ครับ
50,000 147เปิด50,000แม่บักใหญ่50,000เอาไปใส่พอดังๆสุดยอดเลยแม่ใหญ่ดีน้ำไตเพิ่นกระชับดีแล้วครับงามดี เครื่องดำหางยาวแล้วครับแม่บักใหญ่50,000เท่าใดกันนั่น
50,000ซื่อๆ
50,000ซื่อๆเพียงๆอันนี้
แม่นครับ
45,000โอ้ย
เอาแตะลูกก็ขาย
แม่สาวหน่อยนี่พ่อต่อรองครับ
รับส่ง
45 รับซองเนาะ
เบิด
มาจากสุวรรณภูมิเนาะโอ้สุวรรณภูมิ
แม่นครับ
ร้อยเอ็ดเท่านี้แหละครับสุดยอดเลยเบอร์โทรมึงหันนี่เนาะเอาทบทวนก็ได้
080
080
596
596
6294
6294ครับมาจากสุวรรณภูมิ45แม่สาวหน่อยพ่อต่อรองอีหลีอันนั้น
50,000ครับ
50,000พอดี 50,000เพียงเอาไปใส่พอดังๆนะครับสุดยอดเลยครับครับขอบคุณหลายๆมันมาเด้อครับผม
50แม่นครับ
ครับยางต่อครับผม บรรยากาศการต่อรองบรรยากาศการซื้อขายตลาดชมพู่บุตร นะครับน้าเนี่ยอีหลีครับ สุดยอดอีหลี มีทุกสายเลยครับ สายขุนสายแม่ลูกสายแม่สาว งามแล้วครับ นะครับผม ยางยากครับเดี๋ยวผมขอแว่งหาทางยาง ยากอีหลีนะครับเขามาโซนในนี่ยางยาก เพิ่นคือหันหน้าใส่กันเนาะสิยางแสกไปได้นอน <laughs> ยางแสกได้บ่นอนนี่ เป็นตะไปได้บ่นอนนี่อุ๊บได้แล้ว สะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะครับมาจากไสเนาะ ยโสมาโอ้จตุรพักษ์พิมานร้อยเอ็ดเฮานี่ครับ แม่ลูกอยู่บ่หรือแยกมานี่
แม่ลูก
โอ้แม่ลูกลูกเถิกเนาะ ลูกเถิกตาดำพ่อใดเนาะลูกเพิ่นนี่
แม่ลูกบ่
บ่แม่นใส่พ่อใดหรือพ่อบ้านเฮา
พอบ้าน
พ่อบ้านๆแต่ว่างามเนาะขาแข็งตา โตต้นโตเครื่องดำแต่ว่าแม่เพิ่นสายหูครับสีนวล งามดีสูงบ่ต่ำ150ดอกผมว่าเนาะประมาณเนาะ สูงแข้งขาเพิ่นท้องมาอยู่บ่แม่เพิ่น
บ่ครับ
บ่เนาะเพิ่นได้ลูกผู้ท้องยากจังน้อยลูกผู้ เพิ่นว่าต้องแยกลูกมันจึงท้องง่ายเพิ่นว่าเปิดเท่าใดเนาะโคมนี่หรือเปิดแยก
62ครับ
โคมนี่โอ้โคมนี่62โคมบ่น้อยนี่ครับโคมบักใหญ่แม่นี่คิดว่าพร้อมผสมแน่นอนเพราะว่าลูกใหญ่แล้ว พร้อมผสมเอาไปใส่พอบามันดังๆนี่สายหูหยุดเลยนะครับ สายหูกระทบแล้วก็ใส่พอบามันดังๆคุ้มหูอยู่ๆนี่สุดยอดนะครับ6เท่าใดก็
62ครับ
62เพิ่นเปิดไว้โอ้ยโคมใหญ่อีหลี ครับขอบ ฝากเบอร์โทรนะครับ
082
082
871
861
871
871
7433
7433มาจากไสเนาะครับ
จัตุครับ
จตุถามเพิ่นแล้วลืมซ้ำครับขอบคุณเลยบายหมานเด้อ62เพิ่นเปิดไว้ แม่ลูกลูกบักใหญ่แม่กะใหญ่เอาไปใส่พอดังๆสุดยอดเลยครับใหญ่อีหลีคมนี่62พอต่อรองเพิ่นมาจากจตุรพัฒน์พิมานร้อยเอ็ดล่ะครับครับขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อครับ แม่สาวอยู่บ่นี่ แม่สาวบ่
ลูกสองแล้วครับ
โอ้ลูกสองล่ะโอ้ยสายหูเนาะ สายหูห้อยผสมก็พอใด
ก็ครบโตครับ
โอ้โค้มตัวบุ้ยสายหูสีขาวสีเทานะครับ บักใหญ่ใส่ก็พอใดโค้มตัวมาเนาะใส่กับโค้มตัวมาเพิ่นว่า ได้จักเดือนล่ะ
ฮะ
ได้จักเดือนแล้วโค้มมา
ได้3 เดือนกว่าแล้วครับ
โอ้3 เดือนกว่าแล้วเบิ่งน้ำไตเพิ่นนมเพิ่นลูกสองลูกสามในท้องเนาะลูกสามในท้องคือสูงเท่านี้
ความสูงอ่ะ
<laughs> โอ้สูงเท่าไหร่เนาะนี่
150ขึ้นหมดแล้วครับ
เนาะ บุ้ยเบิ่งเด้อ
หาบ่
155
อ้วนอ่ะ
155บวกลบอยู่เด้เครื่องมือผมบวกลบนั้นสูงอยู่เด้สูงแห้งท้องได้2-3 เดือนแล้วเพิ่นว่าแต่ว่าโค้มโตมาล่ะเปิดเท่าใดเนาะแม่นี่
เปิดไป48ครับ
48ป้าโทษพ่อต่อรองนะครับแม่ใหญ่อีหลีแต่ว่าสีขาว ใส่กระพอแดงนี่คุ้มสียูยูนี่สุดยอดเลย แม่ขาวได้ลูกแดงเยอะแยะเนาะสุดยอดแล้วครับ ครับผม48โอ้ยพ่อต่อรองอีหลีครับมาจากไสน้อย
มาจากศรีสมเด็จนี่แหละครับ
ศรีสมเด็จร้อยเอ็ดเนาะครับผมฝากเบอร์โทรนะครับ
098
098
659
659
6814
6814ครับ48แม่บักใหญ่ทองแล้วนะครับ 2-3 เดือนโค้มโตมาแล้วครับขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อครับผม ครับ
ช่องไหนล่ะครับเนี่ย
บ้านสมหวังชาแนล
สมหวัง
ครับบ้านสมหวังชาแนลฝากกดแชร์กดติดตามในน้ำแน่เบิ่งให้น้ำแน่ครับขอบคุณหลายๆครับมันหมานครับผม <laughs> เดี๋ยวเด้อครับมันยางยาก เอาไปยางยากแห้งนะครับ เอ้ย แม่ลูกบ่ครับนี่ แม่นบ่ห่วย ว่าแม่นแม่ลูกคือสีขาวกันของผู้ใดเนาะตัวนี้ โอ้ยตัวหน่อยๆแม่บักใหญ่ แยกลูกมาบ่ครับแม่นี่ นี่ แยกลูกมาเนาะโอ้ยนี่กับแม่ใหญ่ แม่บักใหญ่ครับงัวทางนี่เป็นงัวเนื้อแล้วครับ แม่บักใหญ่ถอยออกไปทางนอกก่อนครับ <laughs> มันหลายหลาย โอ้ แน่นแล้วครับตลาดชมภูบุตรแน่นอีหลีครับ แน่นแห้งนะครับ เบิ่งบรรยากาศการต่อรองคนซื้อขายคนขายก็เยอะแล้วครับ คนซื้อหลายเลาะหลายแล้วครับบรรยากาศคึกคักอีหลี
พ่อค้าที่ขายงัวฟังประกาศนะครับเด้อ
โทษนะครับ
ฟังประกาศเบิ้งบินเบิ้งใบของเจ้าของครับ บางคนขายหลายตัวครับเบิ้งอาจจะบ่รู้นะครับเนาะ
บรรยากาศการต่อรองกันหลายแล้วครับ
สำหรับพ่อค้าที่ขายงัวในห้าง ทะเบียนรถ3283นครสวรรค์นะครับ ทะเบียน3283นครสวรรค์ครับ งัวราคา 21,300 ครับเจ้าของงัวได้ยินประกาศแล้วก็เอาสัญญาซื้อขายไปรับเงินเลยเด้อ เอาสัญญาซื้อขายไปรับเงินอยู่เลยนะครับ
แม่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ครับบรรยากาศการต่อรองเพิ่นกำลังต่อรองกันครับ
งัวราคา
เดี๋ยวผมสิทายแม่สาวน้อยสีนวลๆแต่ว่าก็งามอยู่
ประกาศแล้วเอาสัญญา
ผมสิต่อถามให้ครับถามรายละเอียดให้พ่อต่อรองครับเดี๋ยวเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่บ่รบกวนเพิ่น
ซื้องัวซื้อควาย
หาเพิ่นจะข้าวครับ <laughs> อยากรู้แม่สาวนี่งามหน้าตาดี
มีรถแจก
แข้งขาดีผมทายถาเพิ่น
หรือว่าหาบ่ได้ครับ
นะครับ งามดีครับ
ติดต่อทางกรมการก็ได้นะครับเนาะ
<laughs> สวัสดีครับแม่สาวเด้อเนาะนี่เนาะ
แม่นครับแม่น
แม่สาวเปิดเท่าไหร่เนาะครับ
เปิดไว้27ครับ
ฮะ
27
ว้าย
ไปอยู่นั่น พี่น้อง
แม่นี่หลีบ่
แม่น
ป้าโธ่ เพราะงัว27,000คืองามเถอะเนาะใหญ่บ่น้อยเด้ครับนี่ตัวแม่สาวใหญ่แหละครับบ่เป็นสาวน้อย ถึง2 ปีแล้วบ่ครับนี่
เขา2 ปีพอดี
คิดว่าเนาะเข้า2 ปีพอดี 27,000โอ้27,000คือพอซื้อแถวบ้านนี้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ใดสนใจ
แม่นครับ
ฟ้าวเด้อครับนี่บ่ท่านเพิ่นเด้นี่ มาจากไสเนาะครับ
มาแต่จตุร้อยเอ็ด
จตุรพัฒน์พิมานร้อยเอ็ดนี่เนาะจตุร้อยเอ็ดนี่27,000ฟังให้ชัดเด้อครับ27,000เด้อครับนี่ฟังดีๆ <laughs> ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
082ครับ
082
8451
8451
650
650ห้อยอย่างเนาะ
พอหำครับพอหำ
พ่อหำจตุนะครับโอ้ย27,000ผมกับบ่เสือหูตัวเองปานใด <laughs> เบิ่งผมสิวัดให้ส่วนสูงสูงเท่าไหร่วัดมาแล้วบ่
บ่ได้วัดครับมัน
135ขึ้นเด้ผมว่านี่เนาะ อ๋อวัดบ่ได้ครับวัดบ่ได้วัดบ่ได้บ่เป็นหยังแต่ว่า135ขึ้นเนาะ โอ้ย2 ปีละ27,000ฝ้าวต่อรองนะครับฝ้าวโทรมาต่อรองนะเพิ่นมันสิบ่ทัน ครับขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อโอ้ย27,000ว่าซั่น <laughs> พ่อสื่อ หมานครับผม ย่างต่อครับเอามาตัวเดียวเนาะ อ๋อมาตัวเดียว27,000พ่อต่อรองเพิ่นอีหลีครับเกษตรกรผู้ใดสนใจฟ้าวโทรอีหลีนี่ตัวนี้ พอเอาไปเลี้ยงแล้วครับเอาไปเขาข้อเขาค่ายได้นะครับผม ครับย่างต่อแล้วครับ มาเบิ่งโซนทางผีครับโอ้ย สวัสดีครับแม่นี่สะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะลูก แม่สาวเนี่ยเนาะ แม่สาว เขาแต่งได้เนาะ โอ้ยโลนธรรมชาติโอ้ยคืองามแต่โลนธรรมชาติงาม แฟนซีจังหน่อยเนาะแฟนซีจังหน่อยเครื่องเพิ่นกับเครื่องพาเนี่ยนิดนึงนะครับ เครื่องพานิดนึงหางงามนะครับเปิดเท่าใดเนาะแม่นี่
32,000
32,000แม่สาวหน่อย 32,000 หัวโลนธรรมชาติหางเพิ่น เครื่องเพิ่นงามนะครับ ไล่จังน้อยแหละครับแฟนซีจังน้อย 32,000เพิ่นเปิดไว้หัวนี่โลนธรรมชาติแล้วครับ ได้ปีกว่าๆแล้วครับบ่ทันถึง2 ปีปานใดนะครับหน้าสวย หน้านี่สวยดีเพราะว่าโลนธรรมชาติเชื่องๆครับ เชื่องๆนะครับงามดี 32,000เนี่ยเนาะลูกเนาะ 32,000 มาจากไสน้อย
จตุรพักษ์พิมาน
จัตุมาจากจัตุโซนนี้เป็นโซนจัตุแหละครับ 32,000 ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
089
089
796
796
2320
332อย่างก่อน
089 796
089 796
2320
2320 มาจากจตุรพักษ์พิมาน 32,000 งามดีแหละครับแม่สาวหน่อยครับโทรมาต่อรองกับเพิ่นใดครับผม พ่อซื้อแล้วครับงามดี พอต่อรองได้ครับนี่พอต่อรองงัวงามดี เครื่อง นี่จักน้อยนะครับเพิ่นกำลังเบิง สวยดี <laughs> เบิงกะคักพอต่อรอง งามดี32ได้เนาะ32เพิ่นเปิดไว้พอต่อรองแม่สาวหัวโล้นธรรมชาติ หัวโล้นธรรมชาติอีกชิบกระชับ แต่มันแฟนซีจังน้อยนะครับเพิ่นให้เพิ่นต่อรองครับเพิ่นกำลังต่อรอง สวัสดีครับเบิ่งงัว บ้านเฮากันนะบ้านนี้เปิดเท่าใดเนาะครับนี่แม่ลูกอยู่บ่
แม่นครับ
โอ้แม่ลูกลูกขาวแม่ดำบุ้ยดำขาว สุดยอดเลยโคมนี่เปิดเท่าใดเนาะครับ
เข้า7,500ครับ
27,500ลูกเถิกบ่
ลูกตัวเถอะ
ลูกโตเถิก ลูกโตเถิกครับลูกขาวแม่สีออกมุมๆแหละครับโอ้ยลูกกระงาม ให้ลูกแขนมันตันเลยครับนี่สองยังก่อ
27ครับ
27ปื้ย27,500 27,500 27,500แม่ลูกลูกเถิกแม่ดำลูกขาวครับแปลกดีสุดยอดแล้วครับมาจากไสน้อย
อันทวัดครับ
ทวัดบุรีนี่นอกใกล้ๆนี่โอ้ยใกล้ๆนี่เพิ่นมา มีเบอร์โทรบ่เนาะฝากเบอร์โทรแน่ถ้าเพิ่นสนใจ
เบอร์โทร 089
089
208
208
5664ครับ
5664แม่ลูกลูกเถิกลูกสีขาวแม่สีดำสุดยอดอีหลีงัวไทยบ้านเฮา
เลี้ยงง่าย
27500เนาะ
ครับ
27500ครับขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อครับเอาไปใส่หญ้าได้ลูกปีละโตนี่รับรองเนาะสุดยอดอีหลีครับผมขอบคุณหลายๆมันหมานครับผม ย่างต่อแหละครับส้นนี้ แม่สาวผู้ใดน้อทางนี้ งามดี ครับบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกสำรวจราคางัวราคาควายที่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรมากะได้ระยะหนึ่งบ่เบิดแต่ว่าก็ได้หลายพอสมควรแหละครับให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้พิจารณาแหละครับ พิจารณาทั้งราคาเปรียบเทียบกับงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มกับของพิจารณาทั้งว่าถ้าสนใจอยากซื้อเข้าคอกเข้าฟาร์มกับของก็ต่อรองโทรมาต่อรองกับเพิ่นรายละเอียดเนี่ยอย่าลืมถามเพิ่มเติมครับถามตำหนิถามราคาดีๆนะครับการซื้อการขายกันก่อนสิซื้อสิขายก็อยากให้เห็นโตพุ่นละครับดีที่สุดครับ บ้านสมหวังชาแนลก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับออกมา บอกรายละเอียดบางส่วนนะครับบ่ได้เบิดแล้วครับ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรพิจารณาดีๆก่อนซื้อก่อนขายครับก็ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่งให้บ้านสมหวังชาแนลนำแน่ครับเพื่อเฮาสิก้าวเข้าสู่5,000 sub ภายในเดือนนี้นำกันครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรแฟนคลับแฟนเพจที่ให้การสนับสนุน นะครับ มาโดยดีตลอดนะครับก่อนจบคลิปกับ อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยร่ำรวย เบิดหนี้เบิดสินกันสุขุทุกคนเด้อครับครับสำหรับคลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ